แอปเปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์โค้งๆ น่ารักมุ้งมิ้ง สวัสดีค่ะ พี่ปุ้มค่ะ ปุ้มสร้างภาพวันนี้ พี่ปุ้มจะมาแนะนำในการเปลี่ยนฟอนต์ตรงๆธรรมดาให้เป็นฟอนต์โค้งๆ phonto ใช้ได้ทั้ง Android iOS เช่นกันค่ะ
กดเข้ามาในแอปก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ให้น้องๆ กดไปที่สัญลักษณ์รูปภาพด้านบน Image ก็คือภาพที่เราต้องการเอาเข้าจากเครื่องนะคะ ส่วน Plain Image ก็จะเป็นตัว background พื้นหลังต่างๆ ในแอป จะมีทั้งแบบฟรีและแบบไม่ฟรีนะคะ Project ก็จะเป็นงานที่เราเคยทำในแอป พี่ปุ้มจะเลือกเป็น Plain Image นะคะ เสร็จแล้วกด Color เพื่อเปลี่ยนสีพื้นหลัง
We'll love to chat right now.
เสร็จแล้วกด Apply เราสามารถเลือกขนาดต่างๆ ได้เลยเข้ามาในหน้าแอป ให้น้องๆ กดไปที่สัญลักษณ์ดินสอค่ะ หลังจากนั้นพิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลย กดฟอนต์เพื่อเลือกฟอนต์ที่เราต้องการได้เลย ตัวฟอนต์ของแอปก็จะมีประมาณนี้ ส่วน My Font จะเป็นฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดจากข้างนอกเข้ามานะคะ ถ้าน้องๆ อยากรู้ว่าดาวน์โหลดเข้ามาในแอป phonto ทำยังไง สามารถเข้าไปดูใน playlist นี้เลยค่ะ โหลดฟอนต์ไทยลายมือน่ารักเข้ามาในแอปต่างๆ เข้าไปดูได้นะคะ ให้น้องๆ กดไซส์เพื่อเลือกปรับไซส์ได้เลย
Make me think of
หลังจากนั้นกดไปที่สไตล์พี่ปุ้มจะแนะนำเฉพาะเครื่องมือที่จำเป็นนะคะ ตัวแรกจะเป็น Color หรือว่าสี เราต้องการเลือกสีตัวไหนให้ฟอนต์สามารถแตะด้านบนได้เลย ส่วนสีที่เป็นเขียวแดงน้ำเงินด้านล่างจะเป็นการเพิ่มเฉดของฟอนต์นะคะ สมมุติว่าเราเลือกสีเลือดหมูเราต้องการให้เลือดหมูอ่อนเลือดหมูจางอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเงาเราสามารถกดเลือกสีด้านบน แล้วก็มีปรับเพิ่มขยายความฟรุ้ง การเลื่อนเงาด้านซ้ายด้านขวาได้หมดเลยนะคะ Background ตัวนี้ก็จะเป็นการใส่พื้นหลังให้กับฟอนต์นะคะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการใส่สามารถกด Alpha เป็น0ได้เลยค่ะต่อไปจะเป็น Spacing ตัวนี้จะเป็นระยะห่างข้อความนะคะต่อไปจะเป็น Curving ตัวนี้จะเป็นความโค้งนะคะ เราสามารถโค้งได้ 360 องศานะคะ เสร็จเรียบร้อยกด Done ด้านบนได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราอยากแก้สีแก้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคลิกไปที่สไตล์ได้เหมือนเดิมนะคะ
We ain't no amateur.
สามารถกดไปที่ขีด 3 ขีด Image เพื่อเลือกภาพในแกลเลอรี่เข้ามาตกแต่งเพิ่มได้เลยค่ะ
Smoking heavy cloud, feeling good right now. People
กดบันทึก เซฟเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงลองเอาไปใช้กันดูนะคะ
น้องๆ มีแอปอื่นๆ ที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์พี่ปุ้มจะเอามาทำเป็นรีวิวต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขและสนุกกับการแต่งภาพ Have a nice day ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on.